สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วหนึ่งเดือนสองเดือน หรือหนึ่งปีสองปีเมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความที่ส่งถึงคุณโดยตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณเป็นข้อความสำคัญ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ สภาวะพลังงานปัจจุบันการเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สภาวะพลังงานของท่านที่เข้ามารับชมใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ สภาวะพลังงานของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สี่ใบ ใบที่หนึ่ง Eight of Cups การละทิ้งการปล่อยวาง ใบที่สอง ราชาถ้วยความสุข ใบที่สาม ราชินีพระจันทร์ The High Priestess นักบวชหญิง แล้วก็ใบที่สี่ The Hierophant จิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณที่ค่อนข้างมหัศจรรย์ เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ ตัวตนของคุณ ตัวตนที่แท้จริงจะเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ จิตวิญญาณที่มีการเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญบารมีของนักบวชหญิงการปฏิบัติธรรม การสั่งสมความรู้การทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนา บวกด้วยพลังงานของ The Hierophant นักบวช พลังงานของจริยธรรมคุณงามความดีการปฏิบัติธรรม การสั่งสมบุญบารมีทางด้านการทำสมาธิ ฝึกจิตถือศีลภาวนาพลังงานจิตวิญญาณตัวตนของคุณจะเป็นจิตวิญญาณของจิตวิญญาณเก่าแก่โอโซผู้ที่เกิดมา เพื่อมีหน้าที่เป้าหมายในชีวิตในการทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม การบรรลุธรรม การค้นหาแสงสว่างในตัวตน การตื่นรู้ด้วยแสงสว่างภายใน การค้นหาตัวตนสัญชาตญาณ นำทาง นำทางตัวตนเพื่อเกิดการตื่นรู้ การตื่นรู้การเห็นตัวตนเห็นจิตวิญญาณ การนำทางสู่แสงสว่างภายใน การเข้าใจในชีวิตและจิตวิญญาณการตื่นรู้ การตระหนักรู้ในตัวตนในชีวิต การรู้แจ้งเห็นจริง การรู้เป้าหมายตัวตนที่แท้จริงว่าที่ลงมาเกิด ในภพชาตินี้มีเป้าหมายเรื่องใดต้องการทำสิ่งใดที่สำคัญ จิตวิญญาณเก่าแก่ตัวตนของคุณ The High Priestess The Hierophant นักบวช นักบวชหญิงสองพลังแห่งจิตวิญญาณเก่าแก่สองพลังแห่ง จิตวิญญาณแห่งศีลสมาธิปัญญา จิตวิญญาณของสติปัญญาความรอบรู้ เวทมนต์ความสามารถวิเศษในตัวคุณญาณหยั่งรู้ สัมผัสพิเศษที่อยู่ในตัวคุณพลังงานวิเศษพลังงานเวทมนต์ที่เหนือกว่าบุคคลทั่วไป พลังงานมหัศจรรย์จิตวิญญาณเก่าแก่พลังงานของตัวคุณ ที่จะช่วยนำทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ ปัญหาความทุกข์วิบากกรรมมรสุมใดๆที่เจอที่เผชิญ ที่เข้ามาจะเป็นตัวเข้ามาเป็นบททดสอบชีวิต บททดสอบเพื่อให้ก้าวข้ามจากความมืดสู่แสงสว่าง เพื่อการตื่นรู้เพื่อเข้าสู่การบรรลุธรรม การบรรลุธรรมขั้นสูงสุดการประสบความสำเร็จ การค้นหาความสุขที่แท้จริงความสุข ในศีลสมาธิปัญญาความสุขที่แท้จริง แห่งชีวิตและจักรวาลความสุขการตื่นรู้ การเห็นดวงตาดวงใหม่ การเห็นดวงตาเห็นธรรม เห็นสัจธรรมในชีวิตรู้แจ้งเห็นจริง เห็นเหตุแห่งทุกข์ ว่าความทุกข์ปัญหา ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ การพลัดพราก การสูญเสียจะเป็นตัวที่เข้ามาเพื่อกระเทาะตัวตนภายใน ให้เกิดการตื่นรู้ ให้เกิดการเห็นความจริง เกิดการเห็นข้อเท็จจริง เกิดการก้าวข้ามจากบททดสอบเรียนรู้ เติบโตแข็งแกร่ง ก้าวข้ามจากปัญหาความเจ็บปวด เรียนรู้ว่าปัญหาเข้ามาสอนให้เราเรียนรู้เรื่องใด จากปัญหาจากวิกฤตที่เข้ามาสอนให้เราเติบโต แข็งแกร่งพัฒนาจิตวิญญาณไม่ยอมแพ้ ความพยายามความต่อสู้การไม่ยอมแพ้จิตวิญญาณของนักสู้ ผู้ใหญ่จะนำทางสู่ความสุข ความสุขที่ยิ่งใหญ่ความสุขที่เปี่ยมล้นในตัวตนราชาถ้วยความสุข ที่แท้จริงความสุขทางโลกความสุขทางวิญญาณ ความสุขแห่งการทำสมาธิ ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนา พลังงานของคุณค่อนข้างมหัศจรรย์พลังงานของจิตวิญญาณเก่าแก่ที่เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมีการปฏิบัติธรรม การบรรลุธรรม การถือศีลภาวนา การให้ การช่วยเหลือผู้คน การนำทางด้วยแสงสว่าง การนำทางตัวเองเพื่อหลุดพ้นจากปัญหา การเข้าใจในเหตุแห่งทุกข์ การเห็นแสงสว่าง การตื่นรู้ การตระหนักรู้ การเห็นดวงตาเห็นธรรม เห็นสัจธรรม ในชีวิตและจิตวิญญาณ การละทิ้ง การปล่อยวาง การไม่ยึดติดในความทุกข์ การสร้างพลังงานบวก การสร้างพลังแห่งแสงสว่าง พลังแห่งธรรม ศีลธรรม จริยธรรมความดี พลังงานแห่งเวทมนต์ภายใน สติปัญญาความรอบรู้ พลังที่จะเสริม บุญบารมีให้แข็งแกร่ง จิตวิญญาณที่สว่างเพื่อนำทาง ส่องแสงสว่างช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปเพื่อการหลุดพ้น เมื่อคุณมีการหลุดพ้นจากวิบากกรรมปัญหาจะนำทางแสงสว่างภายในส่องแสง นำทางให้กับผู้คนต่อไปจิตวิญญาณของคุณ พลังงานตัวตนที่มีพลังงานของผู้ปฏิบัติธรรมผู้แสวงหา ทางที่สงบในชีวิตผู้แสวงหาความสำเร็จในธรรม แสงสว่างของศีลธรรมจริยธรรมความงามความดี แสงสว่างแห่งศีลที่บริสุทธิ์แข็งแกร่ง ข้อความสำคัญสำหรับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวจักรวาลต้องการให้คำนำทาง สื่อสารเรื่องใดสำคัญถึงคุณสำหรับพลังงานของคุณพลังงานของผู้ก้าวเข้าสู่ การบรรลุธรรมการหลุดพ้นจากความทุกข์เข้าสู่แสงสว่างที่จะนำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปสำหรับภารกิจครั้งใหม่ภารกิจของนักรบแห่งแสงสว่าง แสงสว่างที่จะนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป คำแนะนำจากจักรวาล The Chariot เจ็ดดาบ The Hermit ราชินีเหรียญ คำแนะนำจักรวาลข้อความสำคัญสิ่งที่ต้องการสื่อสาร ถึงคุณโดยตรงสำหรับวันนี้ จิตวิญญาณของคุณยืนยันตอกย้ำถึงความเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ ที่ต้องการเกิดมาหลายภพหลายชาติเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญบารมีทางด้านการปฏิบัติธรรม การบรรลุธรรม การสั่งสมบุญบารมีทางด้านการฝึกจิตถือศีลภาวนา การค้นหาแสงสว่างในตัวการค้นหาความสุข ที่แท้จริงยืนยันด้วย The Hermit จิตวิญญาณเก่าแก่จิตวิญญาณของนักบวชฤาษี จิตวิญญาณของผู้ที่ต้องการปลีกตัว ผู้ต้องการที่มีความเป็นบุคลิกเงียบขรึม เป็นคนสันโดษ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบปลีกตัววิเวกชอบอยู่คนเดียวเพื่อค้นหาตัวตน เดินทางเข้าสู่ภายในค้นหาจิตวิญญาณ แสงสว่างภายในการทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนาพลังแห่งบุญบารมีพลังแห่งศีลธรรมความดีภายในพลังแห่งการเชื่อมต่อกับแสงสว่าง การเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาความรู้ การสะสมประสบการณ์ความรู้ จิตวิญญาณตัวตนแท้จริงดั้งเดิม นักบวชฤาษี The Hermit นักบวช The Hierophant แล้วก็ The High Priestess จิตวิญญาณ จิตวิญญาณของผู้ทรงศีล จิตวิญญาณของผู้ประพฤติดีประพฤติในธรรม จิตวิญญาณของผู้นำแห่งแสงสว่าง จิตวิญญาณของ ศีลธรรมคุณงามความดี จิตวิญญาณที่จะเคลียร์ล้าง ต่อสู้กับพลังงานด้านมืดเจ็ดดาบ ความมืด พลังงานด้านลบ ด้านมืด ด้านมืดของเราที่อยู่ในจิตใจ คนเราจะมีสองด้าน ด้านมืดกับด้านสว่าง พลังงานบุญบารมีจิตวิญญาณเก่าแก่การปฏิบัติธรรม ศีลที่บริสุทธิ์แข็งแกร่งของคุณจะทำลายล้างพลังงานด้านมืดเจ็ดดาบ พลังงานด้านมืดความทุกข์ ความผิดบาป การคิดลบพลังงานความชั่วร้ายพลังงานแห่งกิเลส ที่ซ่อนอยู่ภายในความมืดจะโดนทำลายทำลายล้าง การปล่อยวางการเคลียร์ด้วยพลังงานแห่งแสงสว่างพลังของ ผู้มีการปฏิบัติธรรม สมาธิศีลปัญญา พลังงานที่บริสุทธิ์ พลังงานแสงสว่างที่จะเคลียร์ล้างพลังงานด้านมืด ต่อสู้กับพลังงานด้านลบด้วยพลังของ The Chariot นักรบแห่งแสงสว่าง การเดินทาง การเดินทางด้วยแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่การนำทาง การนำทางด้วยแสงสว่างแห่งบุญบารมีแสงสว่างแห่งการปฏิบัติธรรม การทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนาแสงสว่างแห่งคุณธรรมความดี แสงสว่างของนักรบแห่งแสงสว่าง Lightworker การเดินทาง การนำแสงสว่างเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป การเดินทางเพื่อปลดปล่อยความมืด ปลดปล่อยผู้คน จากพลังงานด้านลบปลดปล่อยผู้คนจากความชั่วร้าย Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ จิตวิญญาณของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ผู้ให้ ผู้ให้ที่มีความสมบูรณ์พร้อมในตัวตน มีความบริบูรณ์ มีรากฐานชีวิตที่มั่นคง ความอุดมสมบูรณ์พร้อม บุญบารมีที่สั่งสมมาจิตวิญญาณเก่าแก่ การปฏิบัติธรรม การสร้างพลังงานบวก การปล่อยวาง การตื่นรู้ การก้าวเข้าสู่แสงสว่างภายในจิตวิญญาณ จะนำทางสู่การดึงดูดบุญบารมีที่สั่งสมเก่ากลับมา การหวนคืนกลับมา บุญบารมีจะนำทางสู่ความสุขความมั่งคั่งปัจจัยภายนอก ที่จะเติมเต็มตัวตนวัตถุภายนอกเพื่อความสมบูรณ์ เพื่อความบริบูรณ์ในตัวตนเพื่อพร้อมที่จะเผื่อแผ่นำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปเมื่อตัวเรามีความบริบูรณ์พร้อม ถ้าเกิดเรายังไม่มีความบริบูรณ์มีความขาดแคลนเราก็จะไม่สามารถ ช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างเต็มที่พลังงาน บุญบารมีที่สั่งสมมาจริยธรรมคุณงามความดีวิญญาณเก่าแก่ จะนำทางดึงบุญบารมีกลับมาของของเก่าสมบัติเก่าของคุณ ที่จะหวนคืนกลับมาเพื่อเติมเต็มตัวตนเพื่อพร้อม เพื่อพร้อมสู่การก้าวเข้าสู่ ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งแสงสว่าง ของนักรบแห่งแสงภารกิจของการเดินทางการปลดปล่อย การปลดปล่อยผู้คนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความมืดวิบากกรรมพลังงานนรกเพื่อเข้าสู่แสงสว่าง การเห็นดวงตาแสงแสงสว่างดวงตาเห็นธรรม เห็นสัจธรรมตื่นรู้เข้าสู่จิตวิญญาณที่แท้จริงหลุดพ้นจากด้านมืดเข้าสู่ ความสุขที่แท้จริงอยู่ภายในพลังของผู้ให้ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป พลังงานของคุณพลังงานของจิตวิญญาณเก่าแก่จิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติธรรม การก้าวเข้าสู่ เส้นทางแห่งแสงสว่างจิตวิญญาณของนักรบแห่งแสง แสงสว่างที่จะนำทางสู่ภารกิจ การปลดปล่อยผู้คนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความมืด การนำทางด้วยแสงสว่างแห่งจริยธรรมคุณงามความดี คำแนะนำเพิ่มเติมจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการคำแนะนำแนวทางบทสรุปเพิ่มเติมสำหรับตัวคุณเป็นเช่นไร ให้ไพ่สื่อสารนำทาง ห้าเหรียญ ความขาดแคลนวิบากกรรมทางด้านการเงิน สามดาบ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ ความทุกข์ที่อยู่ในใจ สองถ้วย ความสุข ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ The Fool อิสรภาพครั้งใหม่ การหลุดพ้น คำแนะนำ คำนำทาง การสื่อสาร ข้อความสำคัญเพิ่มเติมจากจักรวาลนำทางถึงคุณ ภารกิจจิตวิญญาณ การเติบโต วิบากกรรมที่คุณต้องเผชิญที่ผ่านมา วิบากกรรมที่จะเป็นตัวกระเทาะตัวตนภายใน ให้เกิดการตื่นรู้ ให้เกิดการก้าวเข้าสู่แสงสว่าง วิบากกรรมทางด้านชีวิต ความยากลำบาก วิบากกรรมทางด้านการเงิน ภาระหนี้สิน ความขาดแคลน ความทุกข์ยากลำบากที่ต้องเผชิญ ภาวะที่จะเข้ามา เพื่อเป็นบททดสอบแห่งชีวิต บททดสอบที่จะทำให้เราก้าวข้าม ก้าวข้ามเพื่อเข้าสู่แสงสว่าง บททดสอบที่จะมาพัฒนาจิตวิญญาณ ปลุกการตื่นรู้เข้าแสงสว่าง การเห็น การเห็นเหตุและผล การเข้าใจในวิบากกรรม ทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมีเหตุและผล วิบากกรรมปัญหา ความขาดแคลน ความยากลำบากในชีวิต จะเป็นตัวที่เข้ามากระตุ้นตัวตน พัฒนาจิตวิญญาณให้เกิดการเติบโต การเรียนรู้ การก้าวข้ามจากปัญหา การก้าวเข้าสู่จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง จิตวิญญาณที่เข้มแข็ง การยกระดับจิตวิญญาณสู่แสงสว่าง การตื่นรู้ การก้าวเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงด้วยปัญหาที่จะเข้ามากระเทาะ ตัวตนภายใน ถ้าเกิดไม่มีปัญหาวิบากกรรมเข้ามากระเทาะ เราก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่มีการตื่นรู้ ไม่มีการเข้าสู่ภารกิจที่แท้จริง ภารกิจของตัวตนของคุณ ภารกิจแห่งการเข้าสู่การหลุดพ้น จากโลกภายนอก จากโลกปัจจุบัน การเข้าสู่จิตวิญญาณ การตื่นรู้ การเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง การทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม การฝึกจิตถือศีลภาวนา การเข้าสู่จิตวิญญาณภายใน การค้นพบความสุขที่ยิ่งใหญ่จิตวิญญาณภายใน การหลุดพ้นจากวิบากกรรม ชีวิตความทุกข์ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาวิบากกรรมเข้ามา เราก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม หลงลืมภารกิจ หลงลืมตัวตนที่แท้จริง หลงไหลอยู่ในชีวิตที่เป็นปัจจัยภายนอกโลกมายา ไม่มีการตื่นรู้ ปัญหาความขาดแคลนความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเสียใจการพลัดพรากสูญเสียจะเข้ามาทิ่มแทง เพื่อเป็นวิบากกรรมให้เกิดการหยุดนิ่งคิด เกิดการตื่นรู้ เกิดการทบทวนตัวเอง เกิดการหาทางแก้ปัญหา นำทางสู่การทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม การฝึกจิตถือศีลภาวนาเพื่อหลุดพ้นจากปัญหา เพื่อนำทางสู่การเดินทางเข้าสู่ภายใน การเห็นแสงสว่างภายในการเปิดดวงตาดวงใหม่ ดวงตาดวงใหม่ที่จะเห็นเหตุแห่งทุกข์และปัญหาที่เข้ามา เพื่อสอนให้เรียนรู้เรื่องใดเมื่อเห็นแจ้งเห็นจริง เราก็จะเปิดดวงตาดวงใหม่ การเชื่อมต่อกับแสงสว่างภายในบุญบารมีเก่า บุญบารมีเก่าของการฝึกจิตถือศีลภาวนาที่สั่งสมบุญบารมีมา จะนำทางสู่แสงสว่างภายในการตื่นรู้ การตระหนักรู้การเข้าใจในเหตุแห่งทุกข์และปัญหาการปล่อยวาง การไม่ยึดติด การเคลียร์การล้างพลังงานด้านมืดวิบากกรรมพลังงานด้านลบ การหลุดพ้น การหลุดพ้นสู่ชีวิตใหม่ การหลุดพ้นจากวิบากกรรม การหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืด ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ การก้าวข้ามจากบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ บททดสอบที่จะเข้ามาเพื่อสอนให้เกิดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการตื่นรู้ เพื่อเกิดการก้าวข้ามจากบททดสอบ การละทิ้ง การปล่อยวาง การไม่ยึดติด การสร้างพลังงานบวก การสร้างพลังแห่งความรัก ให้กับตัวเอง พลังแห่งความสุข พลังแห่งความรัก พลังแห่งการตื่นรู้เข้าสู่แสงสว่าง การเดินทางเข้าสู่ภายใน การเริ่มต้นสู่ความสุข ครั้งใหม่ ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่อยู่ในใจ ความสุขที่เป็นแสงสว่างนำทางสู่การเข้าสู่ การเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ภารกิจแห่งแสงสว่าง ภารกิจที่แท้จริงของตัวคุณ ภารกิจของจิตวิญญาณเก่าแก่ของตัวคุณที่ต้องการเกิดมาในชาตินี้ในหลายภพหลายชาติเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญบารมีทางด้านการค้นหาตัวตนจิตวิญญาณภายในการทำสมาธิ การฝึกจิต การถือศีลภาวนา พลังงานจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่งพลังงานที่จะนำทาง เพื่อช่วยเหลือผู้คน การนำทางการให้ผู้คนได้หลุดพ้น จากความทุกข์ความเจ็บปวด จากวิบากกรรมประสบการณ์ที่คุณได้ผ่านมาโดยตรง การเรียนรู้การเติบโตการสอนให้เติบโตแข็งแกร่งจะนำทาง เพื่อนำทางไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปจากประสบการณ์จริง วิบากกรรมจะนำทางสู่การตื่นรู้สู่การก้าวสู่ภารกิจที่แท้จริง การรู้แจ้งเห็นจริง การตื่นรู้ การตระหนักรู้ การค้นหาตัวตนภายใน แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณจะนำทางบุญบารมีเก่ากลับมา จิตวิญญาณของนักบวช นักบวชหญิง นักบวชฤาษี จิตวิญญาณของผู้ทรงศีล จิตวิญญาณเก่าแก่ของนักปฏิบัติธรรม จิตวิญญาณของผู้รอบรู้ในจักรวาล จิตวิญญาณที่จะนำทางตัวตนสู่การหลุดพ้นจากวิบากกรรมความมืดสู่แสงสว่างภายใน เพื่อเปล่งแสงประกายที่สว่างช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป การหลุดพ้นจากพลังงานพันธนาการด้านมืดในจิตใจเพื่อก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่สู่การตื่นรู้สู่แสงสว่างสู่ภารกิจที่ใหญ่ของคุณภารกิจแห่งความรัก การส่งต่อความรักพลังงานบวกการให้กับผู้คนต่อไป ด้วยพลังงานที่ยิ่งใหญ่พลังงานที่สวยงามพลังงานแห่งแสงสว่างที่จะส่องแสงนำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปการหลุดพ้น จากความมืดสู่แสงสว่างครั้งใหม่การเข้าสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ภารกิจที่แท้จริง ภารกิจแห่งแสงสว่าง การค้นหาตัวตน การก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการทำสมาธิปฏิบัติจิต ถือศีลภาวนาการบรรลุธรรม การเห็นธรรม การเห็นสัจธรรมในชีวิต การก้าวเข้าสู่จิตวิญญาณที่แท้จริงของจักรวาล พลังงานภารกิจที่สำคัญของคุณ สรุปทิ้งท้ายสลับภารกิจพลังงานของคุณเพิ่มเติม จักรวาลให้คำนำทาง สรุปทิ้งท้ายพลังงานของคุณคำแนะนำคำนำทาง The World Queen of Cups Temperance เจ็ดเหรียญ ใต้สำรับสี่ดาบ คำแนะนำจักรวาลบทสรุปพลังงานชะตาชีวิตของคุณ จิตวิญญาณเก่าแก่โอโซ จิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณของนักปฏิบัติธรรม จิตวิญญาณของผู้สั่งสมบุญบารมีหลายภพหลายชาติ การเกิดมาเพื่อทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนา เพื่อสั่งสมบุญบารมีทางด้านจริยธรรมคุณงามความดี เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมี การช่วยเหลือผู้คนการนำทาง ด้วยแสงสว่างแห่งธรรม การเห็นธรรม การบรรลุผลสำเร็จในการปฏิบัติธรรม สรุปคำแนะนำส่งท้ายพลังงานของคุณ The World Queen of Cups Temperance เจ็ดเหรียญ สิ่งที่ทำมาความพยายามการต่อสู้พลังของนักรบแห่งแสงสว่างนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจหน้าที่ภารกิจการไม่ยอมแพ้การต่อสู้กับวิบากกรรม ปัญหาแม้จะหนักแค่ไหนพลังจิตใจพลังงานจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของคุณจิตวิญญาณเก่าแก่ จะนำทางสู่ความสำเร็จการเติบโตการขยับขยายการเก็บเกี่ยว การได้รับผลของสิ่งที่ทำที่จะออกดอกออกผลสวยงาม สู่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการปรับสมดุลครั้งใหม่จุดเปลี่ยนผ่าน ชะตาชีวิตครั้งใหม่การก้าวเข้าสู่ราชินีถ้วยความสุข การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเงินการงานความเป็นอยู่รากฐานชีวิตที่มั่นคงความพร้อมการหลุดพ้นจากความทุกข์การหลุดพ้นจากวิบากกรรมการปล่อยวางพลังงานด้านมืดการเคลียร์การล้าง พลังงานลบการยกระดับจิตวิญญาณเข้าสู่การตื่นรู้เข้าสู่แสงสว่าง แสงสว่างภายในที่จะนำทางสู่บุญบารมีที่สั่งสมมาที่จะหวนคืนกลับมา The World ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตความสุขความสมหวังความสมปรารถนา พลังที่ยิ่งใหญ่พลังที่มหาศาลพลังแห่งความสุข การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่นำทางด้วยจิตวิญญาณ ผู้ปฏิบัติธรรมสี่ดาบสัญลักษณ์แห่งการ นิ่ง การหยุด การคิด การใช้ความสงบ การนั่งสมาธิ การทำสมาธิปฏิบัติจิตถือศีลภาวนา การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เชื่อมต่อกับแสงสว่างบุญบารมีที่สั่งสมมาหลายภพหลายชาติจิตวิญญาณ ของนักบวช นักบวชหญิง จิตวิญญาณของนักบวชฤาษี จิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูง การเดินเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ การนำทางสู่การทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม การถือศีลภาวนา การเชื่อมต่อกับแสงสว่าง นำทางสู่การเชื่อมต่อกับจักรวาลครูครูบาอาจารย์ เชื่อมต่อจาก กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาล เชื่อมต่อกับคลังภูมิปัญญาความรู้ การก้าวเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ การทำสมาธิ ปฏิบัติธรรมสื่อศีลภาวนานำทางสู่บุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สั่งสมมา บุญบารมีของนักบวชผู้ปฏิบัติธรรม จิตวิญญาณของ ศีลที่บริสุทธิ์ที่แข็งแกร่ง จิตวิญญาณของนักบวช นักบวชหญิง ฤาษี The High Priestess The Hierophant The Hermit จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่ง ที่จะนำทางตัวคุณสู่การหลุดพ้นจากวิบากกรรม การปล่อยวางการไม่ยึดติด การก้าวเข้าสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงสู่แสงสว่าง สู่เส้นทางการตื่นรู้ สู่การทำหน้าที่ที่แท้จริง เป้าหมายที่แท้จริงที่คุณต้องลงมาเกิดในชีวิตนี้ การทำสมาธิ การค้นหาแสงสว่างภายใน การปฏิบัติธรรม การบรรลุธรรม การเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง การเห็น ชีวิตและจิตวิญญาณ การเชื่อมต่อกับจักรวาล เพื่อนำทาง แสงสว่างภายในตัวตนของคุณ แสงสว่างที่จะเปล่ง พลังแห่งศีลที่บริสุทธิ์ที่แข็งแกร่ง แสงสว่างแห่งการให้ แสงสว่างที่จะนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เพื่อให้เกิดการ หลุดพ้นจากวิบากกรรม หลุดพ้นจากความมืดเพื่อเข้าสู่แสงสว่าง จากประสบการณ์ที่คุณได้ผ่านมาโดยตรง พลังงานของคุณจิตวิญญาณเก่าแก่จิตวิญญาณของนักบวชฤาษีนักบวชหญิง ราชินีพระจันทร์จิตวิญญาณของ The High Priestess The Hierophant The Hermit จิตวิญญาณเก่าแก่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณแห่งผู้ปฏิบัติธรรมจิตวิญญาณของผู้เข้าสู่แสงสว่างแห่งธรรม จิตวิญญาณของจริยธรรมคุณงามความดี พลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางสู่ความสุขที่แท้จริง พลังงานแห่งแสงสว่างนักรบแห่งแสง Lightworker ที่จะส่องแสงนำทาง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ฝากทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้สำหรับพลังงานที่มหัศจรรย์พลังงานของคุณพลังงานของ ผู้ทรงศีลนักบวชผู้ปฏิบัติธรรม พลังแห่งศีลที่บริสุทธิ์แข็งแกร่ง ที่สำคัญจะต้องมีการทำสมาธิการฝึกจิตถือศีลภาวนาการปล่อยวาง การละทิ้งความทุกข์การไม่ยึดติดการคิดดีทำดี พูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดีจะเป็นแสงสว่าง แสงสว่างแห่งพลังงานบวกพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งออกไปให้กับผู้คน แสงสว่างในตัวคุณที่จะเปล่งประกายนำทาง นำทางให้กับผู้คนต่อไปภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์สู่ความสุขที่แท้จริงเติมเต็มเพื่อนำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปพลังของจิตวิญญาณ นักรบแห่งแสงสว่างผู้ยิ่งใหญ่ Lightworker การนำทางด้วยการปฏิบัติธรรม การทำสมาธิการฝึกจิตถือศีลภาวนาแสงสว่างภายใน แสงสว่างของผู้ทรงศีล แสงสว่างของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของจักรวาลแสงสว่างที่จะนำทาง เพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อไปอีกมากมายพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งแสงสว่างพลังงานแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พลังงานของตัวคุณ ขอบคุณสำหรับพลังงานที่มหัศจรรย์พลังงานของตัวคุณสำหรับวันนี้ ที่เข้ามารับชม พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไป สำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ